นี่คือว่าศรัทธาเป็นความรู้สึกที่รุนแรงมากพอที่จะระงับอำนาจหรืออิทธิพลของความรู้สึกอย่างอื่นที่เราไม่ต้องการ แท้จริงพระพุทธเจ้าไม่ได้มา ป้องกันผีหรือห้ามผีอะไรได้ แต่ว่าศรัทธาที่เราเชื่อมากในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นน่ะมันทำให้หายกลัวผีได้ ความรู้สึกอะไรที่เราไม่ต้องการเราระงับได้ด้วยกำลังของศรัทธา ที่เชื่ออย่างรุนแรง ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่นี่ก็มี ความเชื่อระดับสูงสุดสุดท้ายคือเชื่อโดยอำนาจของปัญญา เป็นความเชื่อที่มา ทีหลังปัญญา เป็นผลิตผลที่ออกมาจากปัญญารู้แจ่มแจ้งว่าอะไรเป็นอย่างไร แล้วก็ปลงความเชื่อลงไปในสิ่งนั้น ศรัทธาชนิดนี้พิเศษแล้ว ไม่เหมือนกับศรัทธา อย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นๆ เพราะเป็นศรัทธาที่มีรากฐานมาจากปัญญา ไม่ใช่ศรัทธาที่มีรากฐานมาจากความต้องการหรือมาจากความหวาดกลัวหรืออะไรทำนองนั้น มันจึงมีศรัทธาสูงสุดอยู่ที่ศรัทธา ที่คลอด ออกมาจากปัญญา หลังจากที่มีปัญญาแล้ว นี่ศาสนาทุกศาสนามันต้องมีศรัทธา อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญ ศรัทธาอย่างงมงายก็ได้ศรัทธาที่มาจากปัญญาแท้จริงก็ได้ มันเป็นรากฐานทางศาสนาในรูปแบบนั้นๆได้ นี่ก็เป็นที่น่าเศร้าสลดว่าพุทธบริษัทเรานี่ทำไมกลับไปมีศรัทธา ในขั้นเด็กอมมือกันเสียอีกแล้ว ทำไมไม่รักษาไว้ถึงศรัทธาที่คลอดออกมาจากปัญญา ให้อยู่ในระดับมาตรฐาน อันนี้ อย่างคงเส้นคงวากันซะบ้าง อย่าสอนลูกเด็กๆให้มันถอยหลังไปรับอศรัทธาอย่างแบบขั้นริเริ่มหรืองมงาย มันจะถอยหลังแบบที่เรียกว่าไปสู่ความวินาศ ไม่ใช่ถอยหลังไปสู่ความปลอดภัย ระวังการถอยหลังให้ดีๆมันมีอยู่สองความหมาย ถอยหลังไปหา ความงมงายก็คือ ถอยหลังไปหาความวินาศ ถ้าถอยหลังไปหาความถูกต้องเพราะว่าเรากำลังทำผิดอยู่อย่างนี้มันก็ดี เดี๋ยวนี้เรากำลังทำผิดอยู่เราถอยหลังไปหาความถูกต้อง อย่าถอยลงไปหาไอ้ความผิดพลาดหรือความงมงาย